皆さんこんにちは。高校2年生の日本語学生のสารภูมิแบบคงสู่โตโมชิมัสเที่ยววาปาลานิโนสุคุริกะตะโวโชไกชิมัสเดวะคาชิเมโมโช ไซเรียวะ ซากานะโตะ อาบุระโตะ นินนิคุโตะ โตการาชิเดส เจามิเรียวะ ยาชิโนะซาโตะโตะ ซากานะโซสุโตะซาโตโตะ ทามารินโดเพสโตเด
แอะหาพ่อมึงไงควายเหี้ยคอง
ฮาจิเมะนิจูขานาเบะนิอาบุระโออิเลเตะ
อ่ะพอ อ่ะ
ซากานะโออิเลเตะอาเนมะ
อาเกมัส
อาเกมัส
ตักเอง
นินนิคุโตะ
โตการาชิโอ
โตการาชิโอ
อิเลเต
อิเลเตะ
อิตาเมมัส
อิตาเมมัส บอกเลย
เตรียมจาม
มิซุโออิเลเตะ
อิตาเมมัส
อิตาเมมัส ยาชิโนะซาโตโตะแล้วก็ลงเลยเหรอ
ใส่เลยช้อนตักซี
ทามารินเพสโตโตะ
โต
มันเปรี้ยวเกินไป ซากานะโซสุโตะ ซาโตเดส อาจิโอสุเกะ そして煮込みます
ไหนชิมสิจ้าเว้ย
เฮ้ย รอบแรก ปากกาดิประกายแสง
เฮ้ย เดี๋ยว นี่หรือว่า
ครับ ลองใช้ดูเถอะครับ ประกายดาวของแมวนะครับ
ประกายดาวของเมลเหรอ
ไซโกนี้ซากาลานี้
สากานานิ
ไซโกนี้ซากานี้
สากานะปลา
อ๋อ
เอาใหม่พร้อม5 4 3 2
ไซโกนี้ซากานี้
สากานานิ
ซากานี้
เอาใหม่
อ๋อ ไซโกนี้ซากานะนี้
คูวาเอมาส
กวยมา เทเลยใช่ไหมผม อร่อยถูกใจอ่ะ
อาอู
そしてผักชี
ผักชีโอ
ผักชีโอแล้วก็โรย
โมริมัส
โมริมัส โรยเลยนะ
เอาพอประมาณนะ
โอ้ยเยอะจัง
เดคิอาริเดส คนเรียกวะคาราคุเตะคาคุเตะมาคุเตะซุปปาคุเตะโออิชิเดสเซอิปาริโตคุคุเตะเตะคุดาสะ
โอ้ย มือตัดเอาเองนะ
สักก้า
สากานี้